โอ้ เราจะชิมให้ดูนะครับว่าเปรี้ยวมาก อันนี้จะเป็นฝาแฝดนะครับ ฮะ จิ้มกับพริกเกลือเนี่ยอร่อยมากเลย นี่นะครับ วันนี้พบกับผม I am Karen Doi นะครับ เราจะไปหาผลไม้ป่านะครับ มันเขาเรียกว่าลูกอะไรก็ไม่รู้นะ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าลูกไอ้พี่โพสะ มันจะออกเปรี้ยวๆนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่นะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ เนี่ย ต้นนี้นะครับ โอ้โห ลูกมันเยอะนะครับ เยอะ โอ้โห เพียบเลยครับ คือลูกมันจะออกเขียวๆนะครับ ถ้าลูกสุกก็มันจะแดงออกดำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปีนต้นไม้นะครับ เพื่อเก็บลูกนี้นะครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับ ครับ เราก็จะทำเป็นขานะครับ ขาเหยียบนะครับ เราก็จะปีนต้นไม้กันนะครับ นี่นะครับ ขึ้นนะครับ ผู้เชี่ยวชาญในการขึ้นต้นไม้นะครับ ดีนะครับที่ไม่มีมด โอ้โห เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูตอนเอาลงมานะครับ โอ้โห บอกว่าเยอะเลย
พี่โพสะ พี่โพสะมาแล้วเนี่ย ပတၢ်ဖံးတၢ်မၤတအိၣ်ဘၣ် ပကဟဲကျီဖံဖိသၣ် ခဲပကျီမ့ၢ်ဝံၤမးခဲကီး ပအီၣ်ဘၣ်ဒုး စ့တံၢ်ကဒီး
นี่นะครับ ลงแล้วนะครับ
ลง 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 ลง
ฮัลโหล ค่อยๆลงแล้วนะครับ คือมันจะมาทางนี้นะครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ เราก็ได้มาแล้วครับ ลูกแบบนี้นะครับ นี่ ลูกมันจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ จะเป็นพวงนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ อันนี้ลูกแบบนี้มันจะสุกนะครับ ลูกแบบนี้มันจะสุกเนี่ย ลูกแบบนี้มันจะยังไม่สุก ถ้ามันจะออกแดงๆ นี่มันคือมันก็ใกล้จะสุกแล้วครับ เราจะชิมให้ดูนะครับว่าเปรี้ยวมาก เปรี้ยวจริงครับ ดู เป็นอะไรที่อร่อยนะครับ อันนี้จะเป็นฝาแฝดนะครับ ฮะ จิ้มกับพริกเกลือเนี่ยอร่อยมากเลย เดี๋ยวเราจะทำการเก็บนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับว่าทำอะไรกินได้บ้าง โอ้โห เปรี้ยว วิตับ นี่นะครับ ลูกที่เราได้มานะครับ โอ้โห ลูกนี้บอกว่าอร่อยมากเลยครับ บอกว่าอร่อยจริง เปรี้ยวมากเลยครับ เขาเรียกว่าพี่โพซ่านะครับ โอ้ เรื่องนี้มันกี่ดู ดูที่เดียวเนาะ
เนื้อควายอ่ะ เนื้อ ไม่รู้เลยนะ
นี่นะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ ลูกนี้นะครับ กะเหรี่ยงเรียกว่าพี่โพซ่านะครับ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ ถ้ารู้ก็คอมเมนต์บอกเลยนะครับ เดี๋ยวจะชิมให้ดูครับ แล้ว โอ้โห จิ้มกับรสดีหรือว่าเนี่ย มันจะอร่อย
တၢ်ဆံခိၣ်တၢ်မံၤမံၤ
အသးဆၢ အသးမံၤမံၤ นี่นะครับ เราก็ได้มาเยอะนะครับ นี่นะครับ โอ้ เต็มเลยนะครับ และนี่คือรสดีนะครับ เราจะกินกับเนี่ย อร่อยมาก นี่นะครับ มันจะมีแค่ปีละครั้งนะครับ ช่วงเนี่ย ช่วงที่เขาปลูกข้าวเสร็จครับ มันก็จะได้กิน อีกสักพักหนึ่งก็คงจะสุกครับ แต่ถ้าสุกแล้วมันจะออกหวานๆนะ แบบนี้มันจะออกเปรี้ยวๆ เดี๋ยว EP นี้นะครับ เราก็จะลากันแค่นี้นะครับ I am Karen แล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับ EP นี้ I am Karen Doi ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ
ကွၢ်ပတၢ်အိၣ်မူမ့ၢ်မုာ်လၢခံဒုး ပကဒွးထီၣ်န့ၣ်မး, ကဲဒၣ်ခါဒုး ပကဘ့ဝံၤက့ၤလီၤမး တကၠိဖိဒုးကက့ၤလီၤ.
ဘီလၢထံကယၤတဘျဲ